สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสารพัดช่างเชียงใหม่ ท่านที่สองนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการมนัสนันท์อินสุรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและแผนฝ่ายแผนงานและความร่วมมือครับ ครับและในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากสถานประกอบการและหน่วยงานราชการนะครับ หลายแห่งด้วยกันนะครับที่มาร่วมทำ เอ็ม โอ ยู กับสถานศึกษาของเรานะครับกองประสงค์นะครับผู้อำนวยการศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านต่อไปนะครับ คุณกันนิกาหน่อพุกนักพัฒนาสังคมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหน่วยงานนะครับจากองค์การสวนพฤกษศาสตร์นะครับ คุณเสาวภาพแย้มพงพลินนะครับ หัวหน้างานส่วนทรัพยากรมนุษย์ครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณพนันชนกสิงห์คำนักทรัพยากรมนุษย์องค์การสวนพฤกษศาสตร์ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นตัวแทนนะครับจากสถานประกอบการนะครับ ห้างหุ้นส่วนคุณสุภฤกษ์พิสา ผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดรุ่งเรืองออโต้แก๊สนะครับและ
เรียนท่านรองผู้อำนวยการ สถานประกอบการนะคะคุณครูแล้วก็นักศึกษาที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นวันปฐมนิเทศนะคะสำหรับนักศึกษาของเราในระดับปวสสองนะคะหลังจากที่เราได้ ได้เรียนมาสามภาคเรียนนะคะภาคเรียนนี้จะเป็นภาคเรียนที่สี่ที่เราจะได้นำความรู้ที่เราได้รับมาไม่ใช่แค่แค่สามภาคเรียนนะคะ ตลอดระยะเวลามาเลยนะคะมาประมวลทั้งหมดนะคะเพื่อที่เราจะได้ไป ไปไปไปฝึกงานไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพจริงๆนะคะไปเรียนรู้ในเรื่องของการทำงานจริงๆนะคะซึ่งใหม่นะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคำนี้จะเป็นนามสกุลของเรา นะคะจะเป็นนามสกุลของเราสถานประกอบการ จะเกิดความประทับใจหรืออยากจะให้เรา ทำงานต่อหรือ มองถึงในอนาคตว่าอยากกระเป๋าที่เราจะเอาไปใช้ทำงานหรืออุปกรณ์การทำงานต่างๆนะคะเราได้มีการจัดระเบียบหรือไม่นะคะถ้าถ้าสิ่งไหนที่ เอ่อเราใช้บ่อยๆจำเป็นนะคะเราก็ต้องเอามาไว้กับตัวแล้วก็จัดวางให้มันเหมาะสำหรับการใช้งาน นะคะ เสื้อผ้าหน้าผม มันก็จะพูดถึงถึงเรื่องของความที่เรามีสุความเขาเรียกความมีกาลเทศะไล่เรียงมาใหม่เนาะไปไล่เรียงมาใหม่จำหัวข้อแบบนี้ไว้นะคะ หนึ่งสะอาดสอง ระเบียบสามสุภาพสี่ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ให้นักศึกษา ของของเราเนี่ยได้ได้เข้าไปฝึกงานด้วยนะคะซึ่งซึ่งเด็กของเราเนี่ยต้องต้องบอกว่าผ่านการเทรนมาเป็นอย่างดีนะคะแต่ว่าจะเข้าเป้า
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการนะคะหัวหน้า สถานประกอบการคณะครูทุกท่านแล้วก็นักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็ถือว่า เป็น เรื่องดีๆนะคะที่จะเกิดขึ้นสำหรับพวกเราทุกคนนะคะที่จะออกไปสู่ ในสถานประกอบการนะคะถือว่า จะออกเข้าไปสู่ของโลกความเป็นจริงนะคะที่จะต้องพืชต่างๆต้องการน้ำเสมอนะคะแล้วก็น้ำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวัฏจักรนะคะในวงจรที่มีวัฏจักรของเขานะคะดังนั้นครูก็อยากจะฝากพวกเราไว้ว่า ออกไปใน
ครั้งนี้นะครับก็จะมีผู้รับผิดชอบอยู่สองท่านหลักๆเลยนะครับท่านแรกนะครับคุณครูปฏิภาณหลุยจำวันหัวหน้างานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีนะครับฝ่ายวิชาการอีกท่านหนึ่งนะครับคุณครูปางทิพย์แสงเหมือนคงนะครับหัวหน้างานความร่วมมือฝ่ายแผนงานและความ
เชียงใหม่ให้เป็นสถานที่ฝึกงานนะคะสำหรับนักศึกษาปวสสองสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะคะซึ่งซึ่ง นักศึกษาระดับปวสเนี่ยนะคะเป็นเป็นสาขาเดียวนะคะที่วิทยาลัยสารพัดช่างเปิดในระดับปกตินะคะแล้วในความปกติของเราก็มีความพิเศษค่ะเพราะว่าเราเราเป็นการจัดการศึกษาพิเศษนะคะที่ที่ มีนักศึกษา ที่มีความพิการทางด้านการเคลื่อนไหวและทางด้านสติปัญญานะคะซึ่งวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ก็ได้รับการประกาศเป็นสถานศึกษาเฉพาะทางนะคะซึ่งประเทศของสถานศึกษา อาชีวศึกษาเนี่ย สี่ร้อยสี่สิบสาม แห่งเนี่ยจะมีสถานศึกษาที่ได้รับการประกาศเป็นสถานศึกษาเฉพาะทางด้านความพิการมีแค่ห้าแห่งนะคะ คนพิเศษของเราก็มีด้วยเหมือนกันและเราก็ต้องดูแบบพิเศษด้วยเหมือนกัน นะคะซึ่งก็ต้องขอบพระคุณนะคะสถานประกอบการทั้งทั้งหมดเลย แล้วก็เชื่อว่าในอนาคตนะคะก็จะได้รับความร่วมมือแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากจากทุกท่าน แล้วใน ปีการศึกษาถัดไปนะคะอาจจะมีการขยาย